เดี๋ยวเรามาไล่วงจรดูก่อนนะครับ ไล่วงจรดูคร่าวๆนิดนึงนะครับ <coughs> ถ้าเป็นคู่มือหนังสือนะครับ นี่เลยนะครับขดรันนะครับ ขดรันขดแรก จะออกแบบวางค่อมอยู่ตรงนี้นะครับวางค่อมตรงนี้ สายออกร่องสล็อตที่หนึ่ง นะครับ สายออกร่องสล็อตที่หนึ่ง แล้วก็จะ วิ่งเข้าทางด้านนี้ปึ๊บอ้อมมาเข้าร่องสล็อตที่สี่ ร่องสล็อตที่สี่ปึ๊บหมุนรอบตรงนี้แล้วก็ออกนะครับสายออกร่องสล็อตที่สี่ ก็จะข้ามเข้ามาทางร่องสล็อตที่แปด วิ่งข้ามมาแล้วก็มาออกร่องสล็อตที่ห้านะครับร่องสล็อตที่ห้า แล้วก็วนรอบอยู่ตรงนี้นะครับครบรอบสายออกออกมาก็จะวิ่ง มาชิดนะครับมาชิด ขดที่สามร่องสล็อตที่เก้านะครับ เราดูอีกครั้งนะครับจากขดแรกนะครับสายออกร่อง ร่องสล็อตที่สี่วิ่งข้ามนะครับ วิ่งข้ามเข้ามาทางนี้นะครับ <coughs> นะครับแต่เมื่อใดสายออกทางนี้นะครับก็จะวิ่งนะครับมาชิด นะครับมาชิดจากห้าเข้ามาเก้านะครับก็วิ่งเข้ามานะครับแล้วก็จะออกร่องสล็อตที่สิบสอง ร่องสล็อตที่เก้ากับสิบสองก็วิ่งรอบตรงนี้ครบรอบเมื่อไหร่ก็จะออกนะครับ ขดที่สามก็จะเหมือนขดที่หนึ่งแล้วครับนี่นะครับออก ฝั่งทางนี้ <coughs> ขดที่หนึ่งก็ออกฝั่งทางนี้ถ้าเรานับนะครับจากร่องนี้เป็นหนึ่ง นะครับจาก ขดลวดนะจากขดลวดทางนี้เป็นหนึ่ง อีกข้างหนึ่งของขดลวดอันนี้เป็นสอง นะครับ เข้าหนึ่งออกสองอ่า ก็จะวิ่งเข้าสองนะครับ ขดที่สองก็ ข้างหนึ่ง อันนี้ก็ข้างสองนะครับออกสองเข้าสอง คราวนี้มาออกหนึ่งนี่ออกหนึ่งก็ต้องเข้าหนึ่ง เมื่อเข้าหนึ่งก็ต้องวิ่งออกสองเมื่อออกสองก็จะวิ่งเข้าสองเหมือนเดิม นะครับก็จากร่องสล็อตที่สิบสองวิ่งเข้าร่องสล็อตที่สิบหก นะครับคราวนี้วิ่งออกก็เป็นร่องสล็อตที่สิบสามวิ่งออกมานะครับก็จะเป็นในวงจรอยู่ในสนามนี้นะครับ เราจะวางขดลวดขดแรกวางแบบค่อมมุมของสเตเตอร์แบบนี้ก็ได้ หรือจะวางขนานเหมือนแบบนี้ก็ได้นะครับเราสามารถวางได้สองรูปแบบ นะครับจะวางค่อมตรงนี้ก็ได้หรือจะวางขนานสเตเตอร์อยู่แบบนี้ก็ได้นะครับเราสามารถวางได้สองรูปแบบแบบนี้นะครับเราจะเห็นมอเตอร์พัดลม สองแบบที่เราที่วางอยู่แบบนี้วางได้หมดนะครับก็จะมี วางค่อมแบบนี้ แล้วก็วาง ขนานแบบนี้ <coughs> คราวนี้เห็นไหมครับเมื่อออกนะครับเมื่อวิ่งเมื่อขดลวดที่หนึ่ง สายลวดวิ่งเข้าร่องสล็อตที่หนึ่ง สายออกก็ต้องวิ่งออกทางร่องสล็อตที่สิบสาม มันจะออกข้างเดียวกัน นะครับคำว่าข้างเดียวกันยังไง ผมให้นี้เป็นหนึ่งเห็นไหมครับให้นี้เป็นข้างที่หนึ่งอันนี้ข้างที่สอง นะครับของหนึ่งขดนะครับของหนึ่งขดอ่า อันนี้ข้างที่หนึ่งอันนี้ข้างที่สอง ขดที่สองก็อันนี้ข้างที่หนึ่งอันนี้ข้างที่สองนะครับขดที่สามอันนี้ข้างที่หนึ่งอันนี้ข้างที่สอง อ่าขดที่สี่อันนี้ข้างที่หนึ่งอันนี้ข้างที่สองนะครับสายเข้าก็ออกก็เข้าข้างข้างที่หนึ่ง สายออกก็ต้องออกข้างที่หนึ่งนะครับเมื่อใดสายออกตัวนี้มาวิ่งออกข้างที่สองตัวนี้แปลว่าขดใดขดหนึ่งมันต้องเริ่มผิดแล้วนะครับ อาจจะเป็นขดสองผิดอาจจะเป็นขดสามผิดก็ได้นะครับ คำว่าผิดนะครับผิด ตรงช่วงที่สายสายออกเนี่ยเราเอาเข้าผิดแค่นั้นเองนะครับถ้าออกหนึ่งเราก็ต้องเข้าหนึ่งแต่เราเอาไปเข้าสองสายตัวนี้มันก็เลยดู ในลักษณะวงจรมันก็ต้องเข้าบังคับเข้าข้างที่หนึ่งมันก็เลยออกทางทางด้านที่สองอย่างเงี้ยนะครับเราต้องดูก่อนนะครับว่าสายเชื่อม โยงขดต่อขดเนี่ยนะครับมันเชื่อม อยู่ในทางไหนนะครับอ่ะโอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูงานจริงของเรา สายออก อันนี้ขดที่หนึ่งนะ เนี่ยขดที่หนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยสายเข้านะครับสายเข้าคือสายนี้นะครับนี่คือสายเข้าปึ๊บตรงนี้สายเข้าร่องสล็อตที่หนึ่ง นะครับสายเข้าร่องสล็อตที่หนึ่ง นะครับร่องสล็อตที่สี่ก็เป็นตัวนี้อ่าหนึ่งสองสามสี่นะครับถ้าถ้าเรายึดเอา ตามขดลวดของข้างนะครับลวดข้างนี้คือข้างที่หนึ่ง อ่าอีกข้างหนึ่งก็เป็นข้างที่สองดังนั้นเราให้ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนี้เป็นสองอ่ะโอเคนะครับคราวนี้นะครับลวดเข้าที่หนึ่งก็ต้องออกสองนะครับออกสองแล้วนะเห็นไหมครับนี่นี่คือสายขดแรกที่ออกทางด้านที่สอง อ่าทางด้านที่สองสายตัวนี้ก็ต้องเข้าสอง เราก็จะเอาตัวนี้เป็นหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ต้องเป็นสอง นะครับเนี่ยนะครับ นี่เป็นสอง อันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นสองอ่าเมื่อออกสองก็ต้องเข้าสองมันก็เลยโยงมาด้านนี้นะครับวิ่งเข้ามาทางด้านนี้ปุ๊บเข้าทางด้านนี้อ่าเมื่อเข้าสองก็ต้องออกหนึ่งใช่ไหมครับเมื่อเข้าสองออกหนึ่งก็จะเป็นสายตัวนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับนี่คือ เนี่ยนะครับอันนี้มันออกมาแล้วออกมาแล้วมันก็วิ่งเข้ามานะครับเมื่อออกหนึ่งก็ต้องเข้าหนึ่งของขดที่สาม อ่ามันก็วิ่งเข้าหนึ่งของขดที่สามเห็นไหมครับนี่เลย นะครับก็วิ่งเข้าหนึ่งเมื่อเข้าหนึ่งมันก็ต้องออกสองครับ อ่าออกสองก็คือสายตัวนี้ครับนะครับสายตัวนี้ เมื่อออกสองขดที่สามขดที่สี่มันก็ต้องเข้าสองเหมือนเดิมนะครับออกสองเข้าสองเห็นไหมครับมันก็จะวิ่งเข้ามาตรงนี้ ปึ๊บอ่าสุดท้ายร่องสล็อตร่องนี้คือข้างที่หนึ่งของขดที่สี่เนาะแต่ถ้าเรา นับร่องสล็อตจริงๆร่องสล็อตตัวนี้คือร่องสล็อตที่สิบสามเห็นไหมครับร่องสล็อตที่สิบสามก็จะมีสายออก นี่เลย นะครับนี่ นะครับ ก็จะออกร่องสล็อตที่สิบสามนะครับหรือออกขดที่สี่ข้างที่หนึ่งนะครับอันนี้ข้างที่หนึ่งอันนี้ข้างที่สอง ขดที่หนึ่งเห็นไหมครับข้างที่หนึ่งมีลวดออกหนึ่งเส้นเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือวงจรถูกต้องนะครับ ถ้าเรามองลักษณะนี้นะครับลวดต้องออกทางเดียวกันนะครับต้องออกทางเดียวกันก็คือทางข้างที่หนึ่งข้างที่หนึ่งเหมือนกัน เมื่อลวดตัวนี้นะครับเข้าทางด้านที่สอง ลวดตัวนี้เข้าทางด้านที่สองเราสามารถเอาเข้าทางด้านที่สองได้นะครับมันก็มีอยู่สองแบบอีกคราวนี้นะครับจะเอาข้างที่หนึ่งจะเอาเข้าข้างที่หนึ่งหรือจะเอาข้างที่สองได้หมดแต่วงจรเราก็ต้องโยงสายนะครับโยงสายเมื่อเข้าสองออกหนึ่งเมื่อออกหนึ่งก็ต้องเข้าหนึ่งนะครับเราต้องสลับทางเข้าแล้วคราวนี้นะครับก็อยู่ที่ สมาชิกนะครับว่าจะเอาเอาเข้าทางด้านที่หนึ่งหรือเข้าทางด้านที่สองนะครับเมื่อออกนะครับเมื่อออกด้านที่สองสักขดที่สี่ก็ต้องออกด้านที่สองเหมือนกันนะครับเพราะวงจรมันบังคับให้ออกนะครับโอเคนะครับอ่ะอันนี้คือขด ลันเราใส่เสร็จแล้ว